เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน โอ้ยชั่วโมงหนึ่งให้ถ่ายนั่นนี่ ได้แล้วพี่น้องย่างชั่วโมงหนึ่ง พี่
เขาดอกงามปะล่ะ
เออหาเบิ้งหาเบิ้ง
โอ้ยเมื่อยคนเฮ็ดเท่
เออเฮ็ดเปิ้นก็เป็นเฮ็ดเปิ้นละเนาะ
แต่เดี๋ยวเฮ็ดเท่นะเป็นเฮ็ดเท่
เออแต่เปิ้นได้แจกก็ได้หลายกว่าเปิ้นคือเก่า อ้าว ได้
เอา
ได้แล้ว
ดอกงามก็ดอก
โอ้ยงามงามงามเจ๊ค่ะ
ที่แรกบานกำลังเสียนจกโทรศัพท์
อืม
แก่พร้อมสองดอกจ้ะน้อง
เคียงคู่กันเนาะ โอ้ยอย่าพึ่งแดดเถอะพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยสิเด
น้องพุ่นน้องพุ่นพุ่นพุ่นเป็นเต็มอยู่นั่น
เออนี่ล่ะเห็นอยู่
นั่นน้องก็โกะอยู่นั่น
เอาทำไม โอ้ยพอดีสิได้หนึ่งละพี่น้องมือนี้เอา หาเบิ่งหาเบิ่งโอ้ยเจมันออกหมองที่คนบ่เห็นคนกายไหม10 ดอกเจ
เฮ็ดหยัง
แม่นเบิดกินได้อยู่เด้เนาะ
เฮ็ดหยังน้อง
กินได้บ่
จัก
คันกินบ่ได้ข่อยบ่เอาเด้
ว่าแม่นเฮ็ดกินเด้น้อง
เอาน่ะ
เฮ็ดหยังเบิ่งก่อน
เว้าคักแท้ กินได้อยู่ตัวจังสัน
เบิ่งเย่เบิ่งก่อน
ได้อยู่ดอก
เบิ่งขามกัน
ได้อยู่ดอกเนาะนี่มันเป็นจังสียุ่นไหม
ลองดมกินมันคือแปลกๆเนี่ยเอาแล้วแต่น้องเก็บเอาจ้ะ
บ่ เปิ้นสิไปให้อีแม่เบิ่ง